Darkwave. Break it down.
เออเขาบอกเหมือนเขาพูดกันนะเว้ยตอนเช้าอ่ะเก็บแรงได้เก็บแรงง่ายนะเว้ยปื้มแต่กูตื่นมาได้ไม่ไหวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
แต่มึงรู้เปล่าเช้าเช้าอ่ะ
เออเขาบอก เขาบอกตอนเช้าอ่ะง่ายเลยเว้ย
ตอน
ทำไม
เก็บแรง
เดือคน
ง่ายเหรอ
ง่าย
ตอนตอนเดือคนโหดเยอะ
ตอนดึกมันยากอะไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเหี้ย เอาจริงก็จริงอ่ะคนไทยแม่งนอนหมดไอ้เหี้ยกูพูดจริงนะเว้ยตอนเช้าอ่ะ
เออแม่งใส่กลาง
คนไทยน้อย
อ้าว
คืนกัน
ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวคุณจะบอกว่าคนไทยกากเหรอ
ไม่
ก็คนไทยไปนอนหมดไงพี่
ก็คนไทยเก่งไง
คนไทยไปนอนหมด
อ๋อ
เออ คนไทยเก่งไงพี่แล้วเขานอนกันหมด
เช้าเช้าใช่ไหม
แล้วเราก็เล่นไง
ใช่เช้าเช้าเราก็มาเล่นตอนนั้นอะ
อ่า
กูถามจริงใครจะเล่นเนาะหกโมง
ตอน ตอนที่แบบคนไทยเฟี้ยวๆไปหมดแล้วอะอะไรเงี้ย
นึ่งตีนึ่งตี
เฮ้ย ทีนี่มันคุณอ๋อไม่ใช่นึกว่าคุณครู
กูเดียว <laughs> กูเดียว
ไม่นึกว่าตีโปนึกว่าตี
เออคุ้นอีกแล้ว
คุยกับคุณทุกตาไม่ได้นะไอ้เหี้ย
โป
เออ
บ้านนินจาตัวหนึ่ง
พี่จ๊อบหนึ่งหนึ่งกับมันไหวเฮีย
ไอ้เบิ้มหลังขวา
ผมก็หนึ่งหนึ่งเหมือนกันนี่
เหี้ยอยู่ใต้มุสลิม
บ้านผมตัวหนึ่งห้องเล็กอะ
ไอ้ก่อวะ
ไม่มีปืนเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยพี่
กู
มันจะมารุมผมแล้วเนี่ยพี่ชาย
อยู่ไหนจ๊อบกูต้องช่วยใคร
ใต้มุสลิมผมรอดพี่ บอยเอ้ยพี่บอยลองพี่ อยู่ชั้นมันคือ
หลังบ้านผมหลังบ้านผมระวังหลังบ้าน
เฮ้ยเพิ่มก่อน
มันระวังหลังระวังนะว่ายัน
โอ้ยหลบไม่ทันหลบแล้วมันไม่โดนมันไม่รอดไอ้เหี้ย
ข้างบนเจ็บไอ้ปื้มข้างบนเจ็บ ห้องลึกอยู่บนห้องลึก
หลบแต่ไม่รอดไอ้สัส
ข้างบนห้องลึกใช่ไหมพี่
เอออุ้ยหน้ากูเลย
ชมพูได้นะพี่บอยฟรี
อ้าวต้องย้อนมา
เออ
บนน็อกแล้วพี่
ผมหลบแต่ไม่พ้นว่ะ
ครับ
ใต้ตีนใต้ตีน
ไปไป จ๊อบซอกกู
วิ่งมาซ้าย
เป็นแม่แม็กหมด
โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
มันเอาพี่บอยเหรอผมก่อน
ใช่มันเอาพี่บอย
เจ็บมาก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 
เปิดประตูให้กูเข้าก่อนได้ป่าวะ
จะวิ่งมาซุบจะวิ่งมาซ้ำจะวิ่งมาซ้ำ เสียงเงียบไปแล้วเสียงเงียบไปแล้วเหมือน ไป
ตัวท้ายหน้ากู
คานคานหลบมา
แหมคานเป็นหมูน้อยเลย
เอ๊ะอันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ไปไหนพี่จ๊อบ
ดุกดิกดุกดิกสัตว์เลย
หน้ากู สามชั้นหน้ากูสะ
ไปผมผมดึงก่อน
เออเออ
อย่าให้มันปีนหลังคามายิงกับผมนะ
รอเออเออกูรอกูรออยู่นี่ เฮียกูแม็กหมดไหมมันตายเว้ย
Holy shit
อุ้ยเย็ดไปเข้าหัวโอ้โห
มึงต้องไปช่วยก่อนวะชุบหน่อยพี่บอยอยู่ไหนพี่จ๊อบ
ดังคาเลย
โอ้โห
มันเล่นมันเล่น
รอเลยเล่นรอเลยสวย
เฮียมันเข้าหัวกูเฉยเลยตอนหลบ
โอ้เราเสียหนึ่งได้ยังไงวะ
เกมอย่างได้เปรียบหมูจ๊อบ
รอรอไม่ได้เลยเหรอพี่จ๊อบเมื่อกี้
ไม่ได้มันมันกระโดดมาแล้วไง
เออ ก็มันเป็นสั่งสั่งไปอาราคาร์ทมันก็ต้องแพงเรื่องมันธรรมดาอยู่แล้วแหละ
สั่งได้หมดแต่แพง
คุณแปดเหลือบ้านนี้
เออพูดถึงโมโม่พวกนี้กูไปกินโมโม่นี่หว่าไอ้สัส
เฮ้ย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 ไม่ช่วยผมเลยเหรอ
ชวนเฮียอะไรอะอยู่รังสิต
เออเหลือเชื่อเดี๋ยวผม
แปดคุณแปด
เอาพี่เอาเอาเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขับยามาฮ่าไปหา
ให้กูขับรถไปรับปะล่ะ
หลอกหลอกไม่ไป
กูพูดไปงั้นแหละกูไม่ไปรับหรอกแต่ให้มึงบอกว่าจะไปอะ
ไปเลยครับ ไอ้งั้นกูไปดิ
กูก็บอกอยู่ว่าต่อให้มึงไปกูก็ไม่ไปรับหรอกไอ้เหี้ย
รับอันแต่ผมขับยามาฮ่าไปหามียามาฮ่าอยู่ที่บ้าน
อย่างไกลเลยอย่าขับมาเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย
เอ้ยคุณคุณหมิ่นเอ้ยคุณหมิ่นผมหมอการขับรถผมอะช่ำชองอะไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย เพราะไม่มีทางน็อก
หนึ่งห้องน้ำกู
ไม่น็อกก็ตายเลยไอ้เหี้ย
เออ
อย่าหาขับอย่าหาขับออกมานะไอ้สัส
เปิดพี่ผมมาแล้ว เชี่ยแล้วกูต้องไปออกกำลังกายแล้ว
ไม่ผอมแต่ก็ไม่อ้วนป่ะ
ไอ้เหี้ยปื้มมันมันอ้วนที่ไหนอะพี่เออพี่เคยเห็นมันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ไม่มันก็คือเอาตามสรีระเลยไม่อ้วน
เออไม่อ้วน
แต่ว่ามันก็ไม่ดีนะพี่หนักไปผมน่าหนักห้าสิบว่ะ
อ่า
ห้าสิบ
หนักไปเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเบาไปเปล่า
หกสิบไม่หนักไปนะเว้ย
เออ
ไม่แต่ปัจจุบันปัจจุบันไม่รู้แล้วไงพี่
ไม่หนักไป
หกสิบมันไม่หนักไปอะ
ไม่ไม่ เออมึงสูงไอ้เหี้ยอ่ะตีเป็นกลมๆร้อยเจ็ดสิบหนักหกสิบนี่คือกำลังดีนะถ้าถามกูอะ เพียงแต่ว่ามึงอาจจะต้องแบบถ้ามึงอยากแบบแน่นๆน่ะ
แค่มันไม่ให้มันหนักไขมันปะ
เออต้องเอา
อย่าให้มันหนักไขมันเออ
ต้องเอาไขมันออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ให้มันเป็นหนักกล้ามเนื้อ ก็ต้องเล่นออกกำลังกายอีกอะเออ
เอาหล่อไปหาหญิงเหรอปื้ม
อะไรนะพี่
หล่อไปหาหญิงเหรอ
ไม่ครับไม่หาครับไปหาผู้ชายครับผมชอบ
นี่เบียดเบนทำเป็นเบียดเบน
ถ้าขับไปแล้วมัน
ไม่มีรถเหลือ
เอ้ยมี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 ตัวเดียวเว้ยชนเลยเชื่อกูเราชนะแน่
ถ้าขับ ตัว
มันเอา
โอเค
เดียว ถ้ากูไปแล้วมันมีสามมีสี่นะไอ้เหี้ยกูจะตบกระโหลกมึงไอ้สัตว์
เออคุณฟังผมมันบวกกันอยู่ฝั่งซ้ายข่าวผมไม่พลาดหรอก
เออ
มันบวกกันอยู่ฝั่งซ้ายยังไงก็ตัวเดียวไว้ฝั่งเนี้ยมันกำลังวิ่งข้ามไปช่วยเพื่อนเราด้วย
เออ บ้านไหนซ้ายขวาซ้ายขวา
ล่าสุดอยู่บ้านซ้าย ตอนนี้ไม่เห็นละ
งั้นเอาขวานะเอาขวาก่อน
เออเอาขวาก่อนเนี่ยมันวิ่งข้ามไปช่วยเพื่อนเราเห็นปะการอ่านเกม
หลังบ้านสองตัว
กำแพงกำแพงตัวหนึ่งกำแพง
โอ้ยเออมันของยิง
เอ้ย เออช่วยพี่พรก่อนหน่อยภู
โกดังยิงโกดังยิงต้องเปิดประตูต้องเปิดประตูต้องเปิดประตู เปิดประตูรอดเลยเปิดประตูรอดเลย
ตายสี่
เพราะว่ามันชุบเพื่อนกันอยู่ โอ้ยเฮียไม่นานเฮียนั่นน็อกกันน่าไอ้สัตว์
ไอ้เสื้อขาวใช่ไหมพี่
เออเฮีย
เดี๋ยวจะเชื่อ
ไอ้มันมันยังไม่เคลียร์กันเหรอ
จะเหมือนจะเคลียร์แล้วเหมือนเห็นสี่นะผมเห็นสี่เลยอะ
ยังพี่ อ้าวเหรอ เดี๋ยวเหรอ
ไม่ยิงก็โดนสี่ตัว
อ้าวเหรอ
ไม่ยิงก็โดนสี่ตัว
Surprise, motherfucker.
สวยพี่ ไอ้เชี่ย
โลกลากเลยสัตว์
ตัวตัวสุดท้ายของตี้นี้เว้ย
เมาสะบัดเมาสะบัดเลยควายเจ็ดแม่งกวนตีนไหนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดุกเลยสัตว์
คุยเมากระตุกเลยไอ้สัส
นั่งนั่งในบ้านเหรอ
เออนั่งในห้องน้ำ
ไม่ได้กูบอกไงเพื่อน
นั่งในห้องน้ำโอ้ยเหี้ยเมากระตุกเลยไอ้สัส
ระวัง
ไอ้อะไร ร้องดังเลยเหี้ยดีว่ากูยังอยู่ไอ้สัตว์
โอ้ย
โอ้เลือดเลือดก็ไม่รีเมื่อกี้ถ้ามันออกมาซัดกูกูจบเลย
โอ้ยแล้วถ้ามันมาออกมาตอนชุบนะจบเลยเออ
เออ
โอ้ยไม่ได้มือสะบัดอย่างนี้มานานแล้วไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหแต่วงบ้านเหลืองสวยกว่าว่ะไอ้เหี้ยที่เราขับผ่านมา
เฮ้ยเฮ้ยสะบัดล่าสุดน่าจะตอนเล่นเกมตอนเด็กไอ้สัตว์
ไอสัตว์ตกใจด้วยว่าคำน็อกน็อก
สวยสวยพี่บอย
ก็สุดเกินเอาเบอร์เรียวมาสเปรย์ไอ้เหี้ย มาคิดอะไรอยู่วะ
อยากไปเนตแม่งยิ่งหายเลยวะพี่พี่ว่าได้เหรอพี่บอย
เออ อย่าเลยเสี่ยง
แต่ คือ ผมอยากเนตแม่ง มากเลยเมื่อกี้แม่งน็อก
Microphone muted. Microphone activated.
แต่รถเรายังใช้ได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่
ใครมันยิงวะเหี้ยโกดังยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Microphone activated.
มีคนเข้าบ้านเหลืองไปแล้วใช่ปะ
ใช่สองตัว
เฮ้ยไอ้นี่ก็ชอบเอาส่วนสเปรย์นะเว้ยปืนคอไม่ใช้ไอ้เหี้ย รถขับมา ยิงฟรียิงฟรียิงฟรียิงหน่อย โอ้ยิงไม่อิสระเลยว่ะไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นแม่งเสือกอะดิ
เออ โดนยิงไม่หยุดเลยอะ
เห็นมาอีกว่างเนาะคนเราอะ
Microphone muted. Microphone activated.
อุ้ย
โอ้เหี้ยบนเขายิง
เฮ้ยมันน็อกแล้วน่ะบ้านน็อก
เออบ้านน้องตัวหนึ่งวะพี่
Microphone activated.
เฮ้ยบ้านโอ้โหจะออกเราออกก่อนมัน
เราขับอ้อมไปเล่นหลุมได้เปล่าวะจาน
ตุ่มเพชรพี่มีคน
เราเอาอ้อมไปอีกดิหลุม shelter
บ้านนี้ไม่มีคนบ้านนี้ไม่มีคนภูมาร์ค
ฮะจริงเหรอ
มีไม่มี
สี่ไม่มี
พี่
บ้าอะไรพี่บอยผมเห็นสองตัว
ใช่เหรอเอ้าแปลว่าบ้านนั้นที่ยิงกูดิ
จริง ก็ใช่ไงพี่ก็มานะยิงพี่อยู่
ตอนแรกผมนึกว่าบนเขา
ขอแตกกับตัวแล้วไอ้อะ ปาได้อยู่ปะ ไม่ไหวปะพี่
ไป
ว่าเราเราเราอ้อมทำรอบไปเยอะก็ดีนะคุณผูแล้วค่อยตบอ่ะ คุณไปไหนจริงอ่ะอ๋อโอเค ไอ้ของพวกกูเลยกวางกันเนาะ
ไปอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวขับหน้าเมืองเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันกำลังขับออก แล้วยางแตกแล้วพี่บอยมีมายัง
สามพันก่อนเลย เหลือตัว
ได้อยู่ตรงเนี้ยได้อยู่ มันจะมาตีเรานะพี่ชาย
ตรงนี้ หมดแล้วหมดแล้ว
เก็บที่ปืนมีรัดไวเหมือนกัน
ลองชูติ้ง
หนุ่มเพชรพี่เห็นเราระวัง น้องๆตัวหนึ่งหนุ่มเพชรพี่อ่ะ
ออกไปไม่ได้หลุมเทเลบี้ยิง
เพื่อนน็อกไว้ตัวหนึ่ง
แค่ first aid มีอันเดียวอ่ะ
เอออารมณ์เหมือนกูยิงตัวสุดท้ายของมัน
นี่ไงไม่ไง
นี่ไงเออเนี่ยน็อกน็อกวงมั้ง
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ล็อกวงอยู่
ตรงไหนปุ๊ ตรงไหนปุ๊
ระวังด้วยพี่บอยอยู่หินหน้าผมเลย
อยู่หินข้างบนพี่บอย
น้องน้องหลังน้อง
ถอยพี่ขึ้นขวา
อีโอยี่สิบสี่เค
เหมือนหน้าเหลือ
มีคนอยู่
หน้าเหลือตัวท้ายไว้พี่บอยมันเหลือน้อยอ่ะ อืมนอน
โอ้
ชุบได้ชุบได้
ยังไม่ได้
คือ
เฮ้ยวิ่งขึ้นบนไปปะวะ
ขวาตัวหนึ่งพี่บอย
เออตัวนั้น
เออหน้าตัวนี้ในเมืองเออน่าใช่
ไอ้เหี้ยนั่นปะวะ สองไอ้สองตัวเลยวะ
สองตัวคนละตี้คนละตี้
ไม่คนละตี้คนละตี้
ตรงไหน
ข้างบนข้างบนขวาพี่บอยยิงฟรีเลยพี่บอยยิงฟรีเลย
เนี่ยตรงหินเลยพี่ตรงหินเลยตรงหินเลย
รอก่อนขอขอขอ
คือข้างล่างยิงข้างล่างชนะ
ขอเล่นนิดนึงขอเล่นนิดนึง
เหลือข้างล่างกูเหลือข้างล่าง
ข้างล่างชนะนี่
อ๋อโอเคเออ
คือ
อุ้ย
ตายละ
กูขึ้นไปกูเจอเลยเหรอกูขึ้นไป
อุ้ย
ดูรู้จักพี่ภูป่ะ
กูเจอเลยเหรอ
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่
เจนลูกวิภูทูแท็บอ่ะ
ทูแท็บ
แถบอะ พี่บอยเดินได้นะพี่ภู
แม่ยาศูนย์ทุกอย่าง
เออ
everything
คือ everything จริงกับเบล
มีคนรอเซอร์ไพรส์พี่
น็อกน็อกข้างบนน็อกพี่บอยเดินได้พี่สายบนน็อกข้างน้ำตัวที่ยิงพี่ตอนแรก
ไอตัวยิงเมื่อกี้ให้
อยู่ต้นไม้เลยพี่บอยที่พี่มองอ่ะซ้ายอ่ะต้นนั้นแหละ หน้าชุบตัวหนึ่งค้ำตัวหนึ่ง
ผมไม่มีเน็ตอะ พี่บอยเน็ตไปสวยๆเลยเขาขอสวยๆไม่มีเน็ตอะ
ไม่มีเน็ต
ไปไปให้ หน้าพี่
หน้าชุบอยู่ในสโมกวะ กูเดินได้แล้วพี่บอยหลังน้ำหลังน้ำหลังน้ำ
พี่บอยหลังพี่บอยหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำพี่หลังห้องน้ำนั่งนิ่งๆเลยพี่
ไว้เหลือเหลือในสโมกหน้าชุบกันเสร็จแล้ว ในสโมก
สโมกดาวหนึ่งพี่นะสโมกดาวหนึ่ง
โดนแฟดกูอีกตัวนึงโดนแฟดอีกตัวนึงโดนแฟด
เล็ก
ตัว
หลังรถมั้งพี่บอยระวัง
ไม่ขวายิงวะ
หน้าหลังรถพี่ สวยพี่ ไหนซื้อคนที่ว่าทำดีมากหนุ่มๆ
พี่บอยระวังซ้ายต่ำหลุนหมุนปิดนะ
เอ๊ะแป๊บนึงเฮียมองเฮียไม่เห็นเลย หา option ก่อน
เฮ้ยมันมาปะวะ
ไม่รู้
ที่นี้คือหลุมเทเลบี้เหรอ
น็อกนะแค่น็อก ได้อยู่พี่
นี่ไงซิกเซนซิกไน
ว่าแล้วว่าต้องเล่นอย่างนี้ไอ้สัตว์
คือเรียกกันว่าซิกเซนกับซิกไนเนี่ย
เออเออผมว่าน่าจะใช่ครับเพื่อนไปบอกทางอื่นเปล่าวะ
เออแล้วมันมีซิกอะไรทุกอย่างฆ่าไอ้นั่นด้วยนะตัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวผมค่อยเล่นตามวงขึ้นไปพี่ มามาหาผมมามาผมหาผม
mark แล้วปะเจอแล้ว ตรงหิน ตรง mark เลยใช่ตรง
หินเหรอพี่
mark เลย
ใช่เห็นแล้ว
ที่แฟดไปกู
หลังหิน ออกขวาพี่บอยมันจะเดินมาทางพี่เว้ย หลังหินเลยพี่บอยหลังหินเลย
โดนแฟดพี่ หินพี่เห็นหินหิน
หินหิน
โอ้ยพี่
พี่บอย
พี่บอยหินหินหิน
ภูจุกอะพี่ภูจุกอะพี่ภูจุกอะ เก็บคุณแปดโชว์ไปที
เข้าหัวไปนัดหนึ่ง
มึงหาเกาะใหม่ไหมคุณภู
เออ
ไม่มองอ่ะดิจ๊อบ เดี๋ยวละ
นี่ไงหินพี่
ตายเลย
สองสอง
โบกทีเฮด
มานั่งปิดมุมขวาบนแปลว่า
Microphone muted.
ไม่เอาอ่ะน้องพิก มันวงเล็กแล้วไง ไม่ใช่แล้ว
Microphone activated.
แม่แฟดหกลูก
ถึงงูหมดเลยวะเนี่ย
พี่บอยอยู่กลางวงไม่เห็นอะไรเลยใช่ปะโอเคเหลือแต่งูแล้วป่ะพี่
นี่ไงหมดเลยจริงด้วย
พักสี่ หก ถ้าจะมาตรงนี้ภูถ้าจะมาตรงมาร์คสี่พี่
ครับ
พี่ขึ้นขวานะ
ครับผมขึ้นซ้ายขนานกัน พี่มองคอสซ้ายมาหาผมหน่อยนะ
ได้เห็นหมดเลย
โอเค
สโมกละน่าจะเพิ่งออกจากบ้าน
แสดงว่ามันยังอยู่ตรง smoke
พอไม่เห็นว่าจะสโมกเยอะ
อยู่หลังหินครับพี่ มาแล้วกสามโมงสามนะเข้า smoke มา หลังหินหลังก้อนหิน
เห็นละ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 พี่แฟดเจ็ดลูก
โอเคพี่ เฮ้ยสู้ หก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 ว่ะ
บอกเท่าไหร่นะ